ครับสวัสดีครับนะวันนี้ผม จะมารีวิวนะฮะ อ่า เวลาเนี่ย เห็นไหมครับ เวลาฟิวส์มันขาดหรือว่าอุปกรณ์ใน อ่าในบ้านมันช็อตเนี่ยหรือเราไปเสียบอะไรเนี่ยมันมันมันโหลดแล้วฟิวส์ฟิวส์มันขาดอย่างเงี้ยนะฮะมันช็อตอย่างเงี้ยนะ กรณีที่เราไม่มีฟิวส์นะฮะ นะ น็อต นะครับ ใช้ชั่วคราวนะครับ <laughs> ไม่ได้ใช้แบบว่าในในระยะยาวน็อตนะฮะใส่ไป นะใส่ไป ปั๊บนะ นะ ชั่วคราวนะครับย้ำชั่วคราวนะครับ ไม่แนะนำนะ <laughs> แต่ใช้ได้ นะ หมุนได้ปกตินะ ครับนะ ครับ อืม ใช้ชั่วคราวนะครับ ถ้าดีก็หาฟิวส์ นะสักสองแอมป์ก็ได้นะครับ สองร้อยห้าสิบโวลต์นะ นะ มาแล้วนะฮะ ใช้ได้นะฮะดูนะ นะ ใช้ได้ปกตินะครับ คือ อย่างนี้ บังเอิญอะ ผมผม มากินเหล้า ร้านพี่เขาแล้วก็ จะต่อปลั๊กพ่วงเพื่อเสียบสายชาร์จแบตโทรศัพท์นะฮะ พอดี เจอฟิวส์มันขาด นะฮะก็มันไม่มีฟิวส์อ่ะเพราะมันไม่ได้อยู่ที่ร้านก็เลย หาน็อตเนี่ย เสียบเข้าไปเพื่อ เป็นสะพานนะฮะ การเชื่อมต่อฮะ มันจะได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ นะผมก็ชาร์จได้ปกตินะครับนะ ปั๊บนะไฟ ไฟออกจะลีๆเลยนะ น่าจะเห็นอยู่ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ ปั๊บแน่ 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 <laughs> โอเคครับขำๆขำๆนะ เพื่อเป็นความรู้นิดหน่อยนะบางคนอาจจะไม่รู้ต้องไปหาฟงหาฟิวอะไรเงี้ย กินลงกินเหล้าอะไรอยู่เนี่ยก็ใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ โอเคขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขำๆ